มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นสาว plus size อายุ สามสิบสี่ ปี
สาว plus size คือ ก็คนอาจจะมีน้ำหนักมาก
ใช่ค่ะคือ
เออรูปร่างอ้วน
อืม
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเธอต้องเดินทางใช่ไหมคะ ก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เป็นการเดินทางเที่ยวบินภายในประเทศ เนื่องจากที่เธอเนี่ยตัวใหญ่
โอ
แทนที่จะซื้อที่เดียวเธอก็เลยซื้อสองที่
้
พอขึ้นมาบนเครื่องแล้วค่ะ มีคุณแม่คนหนึ่งเดินมาหาเธอ แล้วก็บอกว่าให้เธอเนี่ยนั่งเพียงหนึ่งที่นั่งได้ไหม เพราะว่าลูกของผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุประมาณหนึ่งขวบจะได้นั่งอีกที่หนึ่ง
อืม
ที่อยู่ติดกันแต่ทีนี้เธอก็ได้ปฏิเสธไป
อ่า
แล้วก็บอกว่าเธอซื้อตั๋วที่นั่งมาสองใบ พอเธอปฏิเสธไปแบบนี้แม่คนนี้ส่งเสียงโวยวายขึ้นมา
อ่า
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็เลยเดินมาถาม ปรากฏว่าแม่คนนี้ไม่พอใจค่ะ โดยพนักงานบนเครื่องบินก็ขอให้คุณแม่เนี่ยนั่งเบียดตัวเองเล็กน้อย แล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้มีที่นั่ง เธอก็เลยมาโพสต์ในโลกโซเชียลว่าฉันผิดเหรอที่ฉันซื้อมาสองใบ แล้วมันกลายเป็นว่าฉันไร้น้ำใจเหรอที่ไม่ยอมยกที่นั่งให้เด็กคนนี้